ไม่หยิบไม่หยิบเอาอันใหม่
สวัสดีค่ะ เมื่อนี้โบ้กุ้งออนทัวร์พี่น้อง พาพี่น้องมาจตุจักร แถวมีนบุรีจ้ะพี่น้อง คนก็หลายหลายจ้า ไป คุณจ้ะ ไปดูกันจ้า อุ้ยไข่
ล็อกซื้อดีมีล็อกนี่ไหม ล็อกที่ไอ้ขายล็อกหนึ่ง
หืม
ล็อก
รองเท้า เอาเหรอมามา ของหลายแห่งจ๋ามจะมีเสาร์อาทิตย์จ้ะพี่น้อง ดูอะไรลูก ไม่เอาไม่เอา ดูมงกุฎ
มะนาวจ้าจานละยี่สิบจ้ามะนาว เป็นเนื้ออย่างดี ไม่มีแป้งนะจ๊ะไส้กรอกอีสานเนื้อแน่นๆเลยจ้านิกมาลีการันตีได้นะจ๊ะ
อือหือ เออแต่น่าน่ารักนะ เสื้อผ้าเด็กหน่อยถูกๆจ้ะสามสิบห้าบาทเอง ตาฮักตาฮัก นี่ไงไม้ถึงแล้ว
อย่าไปดึงนะป้อง
ป้อง ป้อง ป้อง
นี่นี่นี่เอาไปรีวิวดินี่
ป้อง เอาเลย
<laughs> มาเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโบ้กุ้งออนทัวร์นะเด้อจ้าพี่น้องเนาะจ้าเนาะ ของหลายลูกจ้าพี่น้อง พูนตลาด